ครับ พอๆกันกับบ่าวรัฐล่องโขงคือเก่านะครับช่วงเช้า สิมายามเบ็ดบาดนี่ ใส่ไว้แล้วแต่ แรงวานนี่ ยามเบ็ดยามมองยามหลอบคือเก่าแล้วพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มายาม ขึ้นเมื่อค่ำก็เลย เเลยบ่ลงมาซ้ำ เดี๋ยวบ่มายามกลางคืนยันเนื้อร้อนเบิดอยู่ ครับ เบิ่ง ตอนเช้ามันสิเหลืออยู่บ่สิพอถืออยู่บ่ ครับ โอ้น้ำ น้ำก็บ่ขึ้นปานใดดอกพี่น้องยังยังทรงๆอยู่ คิดว่าน้ำสิขึ้นเมื่อคืนนี่ แต่ฝนก็บ่ ฝนก็พอปานนั้นล่ะ เอิ้นได้หลัง บ่เป็นตาส่ง ปิดอิ่มซิม โอ้ย บ่คือเหยื่อลอยเนาะพี่น้อง ปกตินี่ หรือเบ็ดหลังใหญ่โพดเพราะว่าเอาเบ็ดเหยื่อลอยนะเบ็ดหลังใหญ่ๆมาใส่ มาใส่เบ็ดนี่ ตั้งแต่ปลามันกัด ปลามันอยากลักถ้าเบ็ดหลังใหญ่หลาย ฮะลองเบิ่ง เสียบเหยื่อไว้อีก ยามเบ็ดก่อน จึงลงมายามมอง จะส่งอยู่บ่ หรือใส่บ่ถือล่วงมันบ่ ใส่ทั้งเนื้อมันบ่ แถวนี้ก็ไปตา มีปลามีปูอยู่มันยังบ่มีไป ใส่หลอบปลานี่ก็มิดอิ่มซิม เบิ่ง ยามมึงหลอบอันนี้ก่อน ตุ่มนะ ยังมิดอยู่ ปลาบอกเขาว่าหม่อง น้ำมันเป็นเวิร์น น้ำเวิร์นเวิร์นหลายกับเขา โอ้ ตุ่มยักตุ่มยัก ตุ่มนี่ ได้ โอ้ มีแต่กุ้ง อืม มีแต่กุ้งมีแต่กุ้ง ปลาวันนี้อีก มีแต่กุ้งเขา แน่ โอ้กุ้งเขาดีเว้ย ฮะ ใส่เบ็ดยังคือเก่าเบิด ปุจุ่มอยู่ในสี่ลัง น้อยบ่ น้ำห้าลายอยากบกสิ ปลาบ่อยากถือ น้ำบกอีหลีเฉพาะ คือคันนี้ที่โอ้ ถ้าเห็นตัวหนึ่งพี่น้อง ถือประหลาด โอ้ ปลาวันนี้กันตัวนี้ เดี๋ยว เสียบเนื้อลังนี่กัน ใจบเลิกบ่ ถือประหลาดตัวเดียว เห็นไหนน่ะเสียวไหน ประหลาดไปห้าใส่แถวหินผมเลย อืม ถืออยู่พี่พี่น้อง ถือปลาดุกใหญ่ <laughs> โอ้ยฮะกะจิมาถืออยู่พี่ นี่น้ำโขงก็มีปลาดุกยักษ์ได้บาดเนี่ย ปลาดุกใหญ่ อืมตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ ถืออยู่จู้ฝั่ง ถืออยู่ในไหนพอ <coughs> ได้สองตัวนี่บ้า ถือปลาหลาดกับปลาดุก ปลาบ่อนเลย นี่ปลาดุกใหญ่พี่น้อง อ่ะหลุนล่างสุดท้ายบาดนี่ ผลงานรอบบ่มีพอโตมัน โอ้ย คันเบ็ดมันอ่อนซื่อๆดอกเนี่ยเบิ่งว่าเราคือ เอาไปของขี้เหอะเนี่ยมันก็คือ ถือปลาตัวใหญ่ เบิ้ง ใช่หน่อยเหงื่อ ได้เห็นเหงื่ออยู่หัน มันไต่อยู่หัน ใช่วะ มันก่อน เหงื่อกระไตนี้เบิ้ลล่ะ หึหึ เป็นไง คันเบ็ดติงอยู่พี่น้องคันเบ็ดติงอยู่คันเบ็ดติงอยู่ ติงเพียงคันเบ็ดติง เดี๋ยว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  โอ้ยหลังสุดท้ายจังเห็น ปลายังได้นี่ เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่นี่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ คันเบ็ดติงอยู่ โอ้ย ไม่จุ่มน้ำด้วยนี่เนาะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวรุ่นแต่ลังสุดท้ายเจ็บเจือ ปลาหยังละบาดปลาหลาดบ่ <laughs> หุ้ยหกหก เพิ่งเห็นคำมันถือโตมันก่อน ฮึฮึฮึ เป็นโตปลาอยู่ ก็มาหกแท้ หกแท้พี่น้อง โอ้ยมาผู้เดียวสบาย ขักบ่ เรือก็สิออกพอเรือ ใช่เลย ของก็ของ อย่ารุดเด้อ พี่น้อง เจอของแท้แล้ว เฮ้ย โอ้ยหากเห็น หลังสุดท้ายอีหลีพี่น้อง หลังสุดท้ายที่สะพ่อเห็นคันโกงๆนี่ งาน ปรากฏเรืองเออปรากฏขังปลาเครื่อง เออ เออ โอ้ เป็นน้ำจมดูนี่พ่อมันเลยถือ ถือในร่างสุดท้ายพอดี นี่ เดี๋ยวพอแบบนี้ละ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ โอ้ยผู้เดียว โอ้ตัวใหญ่เติบบาด โอ้ เฮ้ยโอ้ยเอากระสิถึกหลังสุดท้าย ครับเป็นลืมยามพี่น้อง โอ้ย ฮะทำนี่ก็ถือว่า อันนั้นอยู่ดอก เปลี่ยนตัวนี้อันนี้ป่ะเรือมันเอียงข้าง นะ ถึงผลงานก่อนไปเลย พี่น้องเอ้ย <coughs> พี่น้อง ผลงาน ปลาเคิงว่า ว่าหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายคือว่ามันที่โบถือแหละยามมาแต่ก็ถือสองสามตัวอยู่ นะครับ เห็นผลงานปลาเคิง ครับ เบ็ดเหยื่อใส่เดือนเห่าใส่เลาะฟังบริยามเมื่อคืนนี่อาจสิรุดลายหลังอยู่แต่ก็ยังพอได้ ติดเมื่อ ครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับมื้อนี้ เขามารับชมให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ เพราะว่า หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาเนาะครับ ใส่เบ็ดแน่ยามมองแน่ยามหลอบแน่ มายามแต่หลอบก็เลยถือโอกาสเอา เหยื่อมาใส่เบ็ดหลอบฟังนะครับในน้ำโขงเฮานี่แหละ กับพ่อมานเด็ปลาเคิงนะครับปลาเคิงปลาดุก ปลาดุกยังมาถือนะปลาหลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวรัฐขอจัดจบหม่องนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง เสร็จกลับขึ้นเมื่อเลยขอบคุณ สำหรับกำลังใจคือเก่านะครับที่มารับชมกับบ่าวรัฐนะครับทุกครั้งเสมอมานะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ดอกเมื่อแล้วครับบัดนี้ มันหมานมันหมานมันหมาน